เที่ยวมั้ยพี่ตอนนี้เราอยู่ที่ผาตัดจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หุย มันแปลกตามากค่ะทุกคนเพราะว่าเมย์ไม่เคยเห็นวัดผาซ่อนแก้วจากมุมนี้มาก่อน ดูตรงนั้นน่ะมันเห็นวัดผาซ่อนแก้วด้วย
อืม
แล้วพี่อ้อ เช็ด ช่วยด้วย
เป็นไงวันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไป ผาตัด
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเข็กน้อยแล้วนะทางขึ้นและอยู่หน้าทางเข้า
ผาตัด อือฮึ
ฝั่งตรงข้ามจะมีป้อมตำรวจอยู่เราก็มาจอดข้างในเนี้ย และคืนนี้เราจะไปนอนกันข้างบน
อืมเดี๋ยวค่อยมีพิกัดให้ปะเพราะเผื่อบางคนไม่รู้
ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปนี้เราจะเป็นยังไง วันนี้เราต้องเอา เค แอล เอ็กซ์ รถพี่อ้อขึ้นรถผมนั้นเสียกลางทางนะครับ พี่อ้อเลยต้องมาขับแรลลี่แทน <laughs> รถนาเก๋ รถพี่บุญ พี่บุญเปลี่ยนมาขับ ดับเบิลยู อาร์ แล้วนะครับ แคมปิ้งกันนะทริปนี้ <laughs> วันนี้เรามีไลน์แมนนะครับจะขึ้นไปส่งของข้างบน <laughs> แล้วก็ช่างหมี
จ้างรับจ้างขนครับมีอะไรฝากไว้ได้คิดตามกิโล
นี่นะครับ <laughs> ไข่ดูใกล้ๆหน่อย เรายัดใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ว่าพี่ออจะขี่นิ่มขนาดไหน มันจะรวมกันไหม จะรวมกันขนาดไหน
จะรวมกันเป็นหนึ่ง
หรือจะเหลือให้เราได้กินเป็นฟองๆ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
จะรวมกันเป็นหนึ่ง
เสร็จเลย
จะรวมกันเป็นหนึ่งหรือเปล่า
ในนี้มีเท่าไหร่พี่อ้อสิบใบเนาะไข่
ใบ
สิบใบใส่ได้พอดี
สิบ สิบสองสิบสอง
โอเค
โหลหนึ่งพอดี
โอ้เห็นว่ากว่าจะเจอคือไม่
เราอยู่ตรงไหนแล้ว
บ้านเข็กน้อยครับ
คือลงจากแม่เสลียงลงจากหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยคือ
เมื่อกี้เราเก็บของเสร็จ จากฝั่งตรงข้าม
เจอทางดินเกือบตลอด
อือหือ
เพราะว่ารถที่เราโหลดอยู่คือแค่ฝั่งตรงข้ามเองแล้วเราก็เข้ามา
เรียกว่าตลอดทางอ่ะตอนนี้เหรอ พี่รันเข้าไปร้อยโลอ่ะถึงจะเจอทางดิน
บ้านเข็กน้อยแวะซื้อข้าวซื้อเสบียง ค่อยขึ้นข้างบนกัน
เราต้องห่อข้าวไปกินกลางทางด้วยเหรอ
ก็ก็กินได้แล้วแต่
ทางเราจะยากลำบากขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ ยากมาก เผื่อออกมาไม่ได้จะได้มีข้าวกิน
<laughs> เสบียงพร้อม
ขาดไหมเนี่ย
เตรียมจะขึ้นผาตัดกันแล้วค่ะ ได้ข้าวมาแล้ว
ลุย
ลุย
ได้เสบียงมาแล้วก็ออกไปลุยกันเลย
โอเคถึงแล้วนะครับทางเข้าอ่า
ไม่วิ่งขึ้นอยู่นะคะทุกคน โอ้ อ่ะ
พี่อ้อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่อ้อจะหงายท้องผมว่าเปลี่ยนลายดีกว่า พี่อ้อคิดว่ากระแทกขึ้นได้ไหมล่ะเพราะมันชันนะหน้าพี่อ้อจะกระดกนี้เลยนะ
มีความชันนะคะ
ต้องระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังแล้วกระแทกแบบกระแทกไม่ต้องกระแทกแรงนะ
โห
กระแทกแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าทันทีอ่ะ ถอยหลังก่อนให้มันให้มันมีมีอ่ามีช่วงกระแทกอ่ะถอยอีกนิด ถอยอีกอ่าประมาณนิดอ่าโอเคอย่างนั้นแหละ กระแทกแล้วโยงนะอย่าพยายามอย่ากดหน้าไว้ ปึ๊บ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 ช่วยหน่อยปึ๊บปึ๊บโอเค
สุดยอด
เอ๊ะ
เก่งมาก
อ่ะ เหลี่ยมนั้นอ่ะได้อันนี้ได้
ได้แล้วพี่อ้อ
โอ้ใจเย็นเลย
อ๋อ
ลาย ย่อเอาล้อหน้าเข้าไปในเหลี่ยมนั้นมันเลยผิดลายโอเคไม่เป็นไร แป๊บนะครับแป๊บนึง เพื่อเพลินมือซ้ายผมไม่ค่อยดีผมต้องยกมือขวา
เนินรับแขกเนินรับแขก
อ่ะ หนึ่งสองสามเอา
อุ้ยระวัง
เอ๊ะเอามา หนึ่งสองอ๊บ อ๊บ มา ดันละ เก็บหลักฐานแล้ว
นี่นี่ โคตรหนักเลย
อืมแต่อย่างนี้ยาก
จะไม่ได้นะ
อืม
ขอหายใจที
แก๊ปครับ
ไม่ แก๊ปถามว่าใครสั่งแก๊ปครับ
ผมกลับแล้วนะ
ข้างบนสั่งหรือเปล่าพี่
ซาลาเปาหนมจีบไหมครับ อันนี้เดี๋ยวต้องดันเข็นขึ้น
มันเด้ง พอเด้งแล้วมันเสียการ
ไม่ไม่คือต้องมีคนดันตูด
ลมยางด้วยเปล่า ลมยางได้ไหนปะ
เดี๋ยวพี่อ้อ
แน่นแน่น
พี่อ้อมือเป็นอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรเลย
โอเคเดี๋ยวพี่อ้อขึ้นคล่อมมาแหละเดี๋ยวผมช่วยดันตูด
ขอหายใจ
ค่อยๆเปิดนะ
พี่อ้อค่อยๆเดินเบาๆก็ได้เดี๋ยวผมกับนักเกจะช่วยประคองเดี๋ยวดันขึ้นจากตรงนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะค่อยประคองซ้ายขวา
ไปตรงนะ
ตรงดีกว่าครับตรงแล้วให้ปาดออก
ตรงได้เลย
ผมบีดให้ได้มากที่สุดแล้วค่อย ซ้าย
ดัน ค่อยๆเปิดนะหนึ่งสองสาม
เพิ่มเพิ่มรอบหน่อยไหม เพิ่มรอบเพิ่มรอบ
สองสาม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มจำนวนรอบได้ปะ
เบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลทิ้งน้ำมันหน่อย
ตึ้งตึ้ง
เบิ้ลทิ้งอ่า
เก่งมาก
ล้อลอยล้อลอยเลยอ่ะ
อู้อู้อู้ยกล้อเลย ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูพี่เป่งบ้าง เช็ด ช่วยด้วย
สบายเลยล้มไปแล้ว ของหนักของมันหนัก
ของแกว่งมากเลยเมื่อกี้
มันชูเร็วไม่ค่อยได้หรอกเพราะของมันจะเหวี่ยงมากเลย
ดีดข้ามเลยเมื่อกี้
ใช่เพราะมันของมันหนักมากไงมันต้องค่อยๆดันค่อยๆเคาะ
ดีดแบบดีดแบบ สะบัดซ้ายขวาเลยอะเมื่อกี้ เอาเอาเป้มาให้ไหม
หายยัง
หายแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แบบของแบบเหวี่ยงซ้ายขวาอย่างนี้เลยพี่เป๋ง
ต้องลากลากล้อลงมาก่อนครับลากล้อมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนั้นไม่ได้ต้องลากมาทางนี้ฮะเดี๋ยวงานเดี๋ยวงานงอกเดี๋ยวเหนื่อยเยอะ
หนักเกินว่ะ
เราต้องเอาของออกก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยประคองขึ้นมา
สอนหลุดไหม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันพอจะดันขึ้นไหม เอาล้อลง
อ้าวนึกว่าพี่เป่งขึ้นมาอีกทางหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยเทพวิ่งกลับด้าน
ของมันเหวี่ยง
ต้องหน้า โอ้โหหลุดแล้วนะ
เห็นนะ อ่าจะเอาของออกมาเพราะสภาพนี้ไม่รอดแน่นอนอ่ะ เอาของขึ้นไปก่อนก็ได้ครับ
ดึงกลับมาหน่อย หลุดเลยไหมเนี่ย ยัง ได้อยู่นะ ทันเหรอเดี๋ยวผมไม่นี่
น้าเป่งจะซัดเองหรือว่า
ขับขึ้นมาเอง โอ้โหแต่ต้องแบกของอีกแต่ผมแบกของดีกว่า
ผมไม่แบกดีกว่า ฝากโทรศัพท์ไปก่อนแล้วกัน
โอเค
โอเค
จะเป็น พี่พรานบุญจะขี่ขึ้นไปให้เรานะคะเพราะว่าพี่เบ่งต้องทำหน้าที่แบกกระเป๋า สำหรับใครที่สงสัยว่า รถอะไรไปได้บ้างนะคะข้างหน้าเมย์คือ เวฟนะคะ ร้อยยี่สิบห้าพี่ๆเขาขึ้นมา สบายๆกว่าเราอีกค่ะ
หลังจากผ่านเนินรับแขกมาได้ด้วยความทุลักทุเล เส้นทางหลังจากนี้ก็ขี่กันสบายๆเลยค่ะ เพราะช่วงที่เราไปเป็นช่วงหน้าแล้ง ทางจะไม่ลื่นเหมือนตอนหน้าฝนค่ะ
ยังยังไม่ถึงเนิน วี ไอ พี เลย
ขี่กันมาสักพักเราก็มาถึงเนิน วี ไอ พี แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดของผาตัดเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งชันและมีโค้งหักศอก แต่ที่เรามาเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ทำให้ขึ้นได้สบายๆเลย ถ้าหากมาหน้าฝนเนินนี้น่าจะต้องเหนื่อยกันพอสมควรเลยล่ะค่ะ หรือไม่ก็อาจจะต้องหันหัวรถกลับกันเลยทีเดียว
โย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 ่ วู้ฮู้
ในที่สุดเราก็มาถึงยอดผาตัดแล้วค่ะ
เฮ้ย มันแปลกตามากค่ะทุกคนเพราะว่าเมย์ไม่เคยเห็นวัดผาซ่อนแก้วจากมุมนี้มาก่อน ดูตรงนั้นน่ะ มันเห็นวัดผาซ่อนแก้วด้วย
อืม
พี่โนลาเต้อยู่ไหนวะ แต่มองไม่เห็นพี่โนลาเต้เนาะ
อืม วันนี้อากาศมันปิดๆมัน
มันเล็กๆเออ
โอเคเดี๋ยวเรากางเต็นท์นะ
ตะลัดตะลัดตะลัดค่อยๆมา ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพาไปดูวิวกัน
โอเค
บ๊ายบาย เรียบร้อย กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนเดิมเนาะ ชุดเล็ก
เหมือนเดิมชุดเล็ก
ชุด Happy Meal เข้าป่าต้องใช้ชุด Happy Meal เย้ ดูนะครับ ดูวิว นี่ อันนี้วิวจากทางด้านข้าง นี่นะฮะ ดูวิวจากทางด้านหลังบ้าง นี่ วิวจากทางด้านหลัง อ๋อ เทควิว ด้านข้างอีกทางหนึ่ง <laughs> ดูนะครับ ชาวแก๊งของพวกเราอยู่ตรงนู้น <laughs> ผมแอบมากางตรงนี้ เเรา ขอดูไข่เราหน่อย
เออไข่ยังสมบูรณ์
<laughs> ไข่ <laughs> ขอดูไข่เราหน่อยเป็นยังไง
ง่วงเลยตะกี้พอนอนเสร็จ
เพราะงั้นก็เชื่อมหูยึดใหม่เลย
ไข่อยู่ในเต็นท์เหรอ เป็นยังไงครับไข่เราเฮ้ย
อ่ะ ครบทุกใบ
เป็นไงล่ะ เป็นไง ยังอยู่เป็นลูกๆอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ยังไม่ได้เขย่ารวมกัน
ยังยัง
เออ
ขับอย่างป่านนี้
ได้กินไข่ดาวอ่ะวันเนี้ย อาจจะมีขึ้นฟองนิดๆแต่ไข่แดงไม่ได้แตกนะอันเนี้ยอันนี้คือไข่ขาวขึ้นฟอง โอ้โหสุดยอดมากอ่ะพี่อ้อถือหน่อย สุดยอด <laughs> ว้าว พระอาทิตย์ขึ้น ตรงหน้าพอดีเลย เมย์ทำอะไรอยู่
ล้างหน้าอยู่ Morning ค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นตรงหน้าพอดีเลยนะ
ใช่ เปิดเต็นท์ดูวิวเลย
นี่
โอเค ตอนนี้เตรียมของแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มัดของเสร็จท้ายรถเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะกลับลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ยังไงเมย์ขอปิดคลิปไว้กับบรรยากาศสวยๆของผาตัดนะคะ
เพื่อนๆสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมที่ช่องทางอื่นได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และถ้าหากชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ ติดตามชมการเดินทางของพวกเราในทริปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย